Etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด แม่ผมชื่นใจ ชื่นใจยกมือสาธุท่วมหัวครับ พระประธานนั้นองค์สีทององค์ใหญ่มากนะครับ สวยงามวิจิตรเพลิดเพลินจิตใจทีเดียวนะครับ ไม่ลืมกันครับ นำความเป็นสิริเป็นมงคลมาฝากทุกท่านเช่นเคยครับ ศักดิ์สิทธิ์ เมตตา มหานิยมแคล้วคลาดยิ่งนัก
ก็ได้รักษา
อยู่เมืองใหญ่ อยู่เมืองใหญ่ๆ นะครับ ก็เช่นกรุงเทพอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างผมมาจากกรุงเทพเนี่ย ผมว่าก็อาจจะบรรยากาศอึดอัดบ้างนะครับ พบเรื่องราวของธรรมชาติความสบายใจ ชิลๆ ต้นไม้สีเขียว นกร้อง ลำธาร พูดเสร็จนกร้องเลย
พ่อนะรักษา